เก๋งทรงสปอร์ตนะคะ คันนี้เป็น Mazda หนึ่งจุดสาม SKYACTIVE ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์สี่หมื่น ชุดแต่งรอบคันอย่างนี้เลยนะ สเกิร์ตหล่อมาก คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัดสดก็ได้ซื้อผ่อนก็จะมีโปรดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า จะผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ สีขาวลูกค้า ข้างนอกดูสวยแล้วนะ เดี๋ยวดูข้างในสวยกว่า อ่า มาพร้อมกับล้อแม็กมาสด้านะคะ ด้านในให้ดูเลย ดูหรูดูแพงมากนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างใหญ่นะ อ่า ดีไซน์ต่างๆนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายเนาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ กระจกไฟฟ้าแล้วก็กุญแจรีโมทปุ่ม push start นะคะ ไมล์สี่หมื่นโลเท่านั้น ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงาน แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายเลย ห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างๆ นั่งทางไกลก็นิ่มสบายนะคะ เดี๋ยวให้ดูท้าย ท้ายเดิมๆนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดเนาะ กล้องถอยนะคะ แล้วก็ช่องใส่ของใส่ได้เยอะเลยนะ ด้านล่างก็จะมีพวกบล็อกแม่แรงยางอะไร รถไม่มีประหยัด <laughs> รถไม่มีประวัติเฉี่ยวชนชนหนักมานะคะ ใครที่สนใจคันนี้ทักมาได้เลยเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า